ส่วนข่าวต่อไปแหมเหมือนเป็นโจรหวานเย็นเลยไม่รู้ว่าจะชอบไอศกรีมอะไรขนาดนั้น
ค่ะ อืม
ไปขโมยไอศกรีมค่ะคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะขนาดแค่ไอศกรีมยังหายได้ใส่เอาไว้ในตู้เนี่ยแต่ว่าน่าจะชอบมากขนาดที่ว่าขโมยกันไปยกตู้เลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมโอ้โหแทบจะหายไปเกลี้ยงเลยนะอ่ะดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชมก็จะเห็นมีน่าจะเป็นวัยรุ่นนะพยายามจะไปงัดแงะตู้แช่ไอศกรีมเห็นไหมคุณผู้ชมแต่ว่าตู้เนี้ยล็อกอยู่ตู้นี้ตั้งอยู่หน้าร้านขายของชำพอล็อกอยู่แบบนี้เรียบร้อยก็เลยขโมยไม่ได้เปิดสองตู้เอ้าล็อกหมดเลยอดค่ะไม่ได้ขโมยแต่ยังมีกล้องวงจรปิดอีกตัวที่อยู่อีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมมุมนี้เนี่ยจะเห็นภาพมีวัยรุ่นสี่คนนะคะมากับรถจักรยานยนต์สองคันเอามาจอดที่หน้าร้านกาแฟแห่งหนึ่งที่อยู่บริเวณบันไดทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็คือจะตั้งใจมาขโมยไอศกรีมของร้านค้านี่แหละสงสัยร้านนี้ไม่ได้ล็อกตู้เปิดได้ปุ๊บยกเอาไปยกไอศกรีมไปหมดตู้เลยค่ะแล้วเลือกด้วยนะอันไหนแพงๆเนี่ยโอ้โหเอาไปหมดเลย
ค่ะ อืม อืม
ราคาน่าจะประมาณ แปดพัน บาทเนี่ยคุณผู้ชมมากันตอนดึกๆค่ะสักประมาณตีสามตอนนี้เจ้าของร้านเขาก็แจ้งความดำเนินคดีเอาไว้แล้วนะคะที่สภ.ภูพิงราชนิเวศค่ะ
อืม ความจริงทางเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกเหมือนกัน เขาบอกว่าเขาก็รู้สึกถึงความผิดปกตินั่นแหละ เหมือนแว่ว ๆ ว่าได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่ออกไปช่วงกลางดึก ก็เลยมาเปิดดูกล้องวงจรปิดค่ะ เห็นวัยรุ่น สอง คนมาเปิดตู้แช่ไอศกรีม แต่ว่าเปิดไม่ได้ คนร้ายพยายามเปิดอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จเพราะว่าตู้ล็อก
อืม
อะ ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ออกไป คาดว่าพอร้านนี้ไม่สำเร็จใช่ไหมตระเวนค่ะ
ค่ะ
ดูว่า เอ๊ะ ร้านไหนบ้างที่เปิดโอกาสให้เราขโมย
อืม
ร้านไหนบ้างที่ตู้ไม่ล็อก อืม ขอหน่อยละกัน อยากกินอะไรแบบหวานๆเย็นๆ
เย็นๆหรอโอ้ที่ร้านสะดวกซื้อที่ยังเปิดอยู่ไปเสียเงินซื้อก็ได้นะ
เออ
ไม่ใช่มาขโมยตามร้านขายของชำที่เขาปิดแบบนี้แล้วแล้วก็งงว่าจะอยากกินไอศกรีมอะไรตอนกลางคืนแล้วต้องเอาไปเยอะอะไรขนาดนั้นอะ
อา แต่ก็ไม่รู้ว่าแบบก่อเหตุเพราะความคึกคะนองหรือเปล่า หรือว่ายังไงอะนะคะ
อืม เพราะว่าเอาไปคุณกินไม่หมดมันก็ละลายอะมันไม่ใช่ของที่เก็บได้อะเนาะ
อืม ค่ะ
อ่ะตำรวจก็คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่มารวมตัวกันตรงจุดชมวิวนี่แหละบริเวณถนนทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพปกติตอนกลางคืนก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นมารวมตัวกันบางทีก็ขี่รถจักรยานยนต์เสียงดังสร้างความเดือดร้อนด้วยเดี๋ยวจะไปไล่กล้องวงจรปิดหาเบาะแสแล้วก็นำตัวมาดำเนินคดีนะคะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ